จะมารักไทย เท่าเรารักไทยบ้างไหม ที่เราที่ทำเพื่อไทยคิดได้ทำได้เพื่อไทย
สวัสดีเจ้านายสุขุสุขนครับสวัสดีครับ พี่น้องเป็นเจ้านายผม ผมบอกพี่น้องแล้วครับว่า ให้ซอยเลือกพรรคเพื่อไทย ซอยเลือกเบอร์หนึ่งชูวิทย์พิทักษ์พรพลบ ผมสิมาเป็นคนรับใส่พี่น้อง
ตอนนี้ผมตามภารกิจของท่านสสชูวิทย์กุยครับมาที่อีกจุดหนึ่งนะครับตำบลนาโพกลางครับอำเภอโขงเจียมครับพี่น้องครับก็นี่ครับอยู่ท่ามกลางพี่น้องประชาชนนะครับรวมถึงผู้นำชุมชนครับสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีครับ นี่ครับโอ้โหพี่น้องประชาชนมาเยอะมากครับสสครับ
ครับผมก็
ครับเห็นบอกตรงนี้ก็เป็นผู้ประสบภัยมันสำปะหลังเหรอครับ
ครับก็พี่น้องที่ตำบลนาโพกลางเนี่ยอยู่ริมน้ำโขง
ครับ อ๋อ
นะครับก็มีอาชีพ เดียวเท่านั้นครับก็คืออาชีพปลูกมันสำปะหลัง
ครับผม โอ้ครับ
เพราะว่าอาชีพอื่นไม่ค่อยจะมีเพราะว่าที่ดินแถวนี้เป็นที่ดินอุทยาน
ครับผม
นะครับก็จะไปทำไร่คือไร่มันสำปะหลัง
ครับ
ครับที่นาก็น้อยครับ
อ๋อ
ข้าวก็ไม่ได้ทำครับไม่ได้ทำนาแต่ว่าคนที่นี่ใจดีครับ
ครับ ครับ
ช่วงที่น้ำท่วม ที่นี่ก็ท่วมกรุงเทพก็ท่วม
ใช่ครับ
นะครับก็บริจาคข้าวสารซึ่งเป็นข้าวใหม่ไป1 ตัน
เลยฮะจากอุบลส่งมาที่กรุงเทพเลยนะฮะ
เฉพาะตรงนี้นะครับ ส่งไปที่กรุงเทพครับ
ครับ
เพราะว่าตอนกรุงเทพมาช่วยเรานี่ข้าวชัยนาทข้าวแข็งแต่พอเราไปช่วยเขาข้าวหอมมะลิครับ
ครับ ข้าวอร่อยด้วยนะต้องบอกข้าวหอมมะลิของอุบลเนี่ยฮะดังมากดังทั่วโลกเลยใช่ไหมสส
ข้าวอร่อยครับ ทั่วโลกทั่วโลกครับทั่วโลกครับ
ครับนะฮะท่านนายกทักษิณนั่นไปโอ้โหเอาไปให้ต่างประเทศได้รับประทานกันนะฮะติดอกติดใจบอกว่าหอมมะลิอุบลอร่อย
โอ้ตอนนี้ถามซื้อเลยถามซื้อเลย
ถามซื้อเลยใช่ไหมฮะออเดอร์ก็มากขึ้นนะฮะพี่น้องก็ขายข้าวได้มากขึ้นนะสสฮะ
ครับ ครับครับ
ที่สำคัญตำบลนาโพกลางตรงนี้เห็นบอกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญเช่นเดียวกันมีหลายที่เหรอครับ
ครับก็คืออำเภอโขงเจียมครับอำเภอโขงเจียมเนี่ยโดยเฉพาะตำบลนาโพกลางเนี่ยเป็นที่อุทยานผาแต้ม
ครับ ครับ อ๋อ
นะครับมีน้ำตกแสงจันทร์
ครับ
นะครับ มีน้ำตกทุ่งนาเมือง
ครับ
นะครับมีเถาวัลย์ใหญ่
ครับผม
มีเสาเฉลียงนะครับแล้วก็
อ๋อ
มี เห็นพระอาทิตย์ก่อนใครในสยาม
เลยครับ
ที่ผาชนะใดครับ
โอ้นี่ฮะเป็นทางขึ้นผาชนะใดฮะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงฮะเรียกว่ารู้จักกันทั่วประเทศและทั่วโลกฮะสสฮะ
ครับครับ
ที่สำคัญที่นี่ครับเป็น แหล่งที่ผลิตสินค้าโอท็อปคุณภาพเลยเนี่ยฮะผ้า <laughs> นี่นะครับ
ผ้าขาวม้าผ้าขาวม้า
ผ้าขาวม้าครับนะฮะย้อมสีธรรมชาติด้วยใช่ไหมสสครับ
ย้อมสีนะครับ ครับย้อมสีธรรมชาติครับ
นี่ฮะคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเป็นสินค้าโอท็อปคุณภาพจริงๆ นี่ครับทอโดยพี่น้องในท้องถิ่นนะครับ
ครับ ก็เป็นเงินที่เราช่วยสนับสนุนกลุ่มมา
ครับผม
นะครับแล้วก็ทำกันจริงจังแล้วก็ขายได้มีออเดอร์จากกรุงเทพด้วย
อ๋อเหรอครับ
นะครับแล้วก็มีผ้าพันคอกันหนาว
ครับ
นะครับแล้วก็มีหน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดองด้วยนะฮะ
นะครับมี สินค้าอีกหลายอย่างที่เขาทำมีกระติบข้าว
ครับผม
ซึ่งทำจากชนกลุ่มน้อยนะครับ
ครับ
ซึ่งเขาเรียกว่าชาวบู
อ๋อ
มีหมู่บ้านเดียวเป็นชาวบูนะครับพูดภาษาเป็นลาวเหนือที่เดินทางมาอยู่ที่นี่
ครับผม ครับ
แล้วก็มีอาชีพ ทำ กระติบข้าวเหนียว
อ๋อเหรอฮะ <laughs> นอกจากนั้นจะมีไม้กวาดด้วยคุณผู้ชมครับนะฮะไม้กวาดที่นี่ก็คุณภาพดีมากเลย
นะครับ ก็ไม้กวาดที่นี่ก็คือชาวบ้านที่นี่ไม่มีนา
ครับ
นะครับแล้วก็จะถึงหน้าแล้งเนี่ยหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วถอนมันเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ ครับผม
ก็จะไปเก็บดอกหญ้า
ครับ
ที่ขึ้นตามอุทยานเนี่ย ซึ่งเจ้าหน้าที่อุทยานก็ให้ไปเก็บได้
อ๋อ ครับผม
แล้วก็มารวมเป็นมัดๆแล้วก็ทำเป็นไม้กวาด
เหรอฮะ
ครับ
โอ้ก็จังหวะดีมากครับนายกท่านนายกยิ่งลักษณ์นะรัฐบาลท่านนายกยิ่งลักษณ์กำลังส่งเสริมสินค้าท้องถิ่นสินค้าโอท็อปนะฮะพี่น้องเรารู้สึกยังไงบ้างสสครับ
ครับก็ตอนนี้เนี่ยไปที่ไหนพี่น้องกลุ่มสตรีก็ถาม
ครับ
ว่าที่สสมาบอกว่าจะมีกลุ่มสตรีจะมีสตังค์มาให้ยืมเนี่ยเมื่อไหร่จะได้
ครับผม ครับ
นะครับตอนนี้ก็เป็นโอกาสดีครับที่ท่านนายกได้เตรียมเงิน ไว้สนับสนุนกลุ่มสตรี 7,700 ล้านจังหวัดละ100
ครับผม
ล้าน
โอ
นะค้รับอุบลราชธานีก็ได้100
ครับ
ล้าน
100 ล้านนะฮะพี่น้องครับ
นะครับแต่ปีนี้คงยังได้ไม่ครบนะครับ
ครับผม
เพราะว่าเรา จะช่วยสนับสนุนกลุ่มที่แข็งแรงก่อน
ครับ
นะครับพอกลุ่มแข็งแรงแล้วเสร็จแล้วนี่กลุ่มใหม่ที่อยากจะตั้งใหม่เราก็จะช่วยดูให้
โอ้ครับ
นะครับคงไม่ได้หมดทุกกลุ่ม
ครับผม
นะครับแล้วก็เรื่องงบ SML
ครับ
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยได้หมู่บ้านละแสน
ใช่ครับ
ปีนี้เราเพิ่มให้ครับบ้านเล็กๆได้300,000 บ้านกลางได้
300,000 นะ ครับ
400,000บ้านใหญ่ได้ 500,000 แล้วก็นโยบายซึ่งผมเรียนท่านนายกไปแล้วนะครับว่า
ครับผม
นโยบายเนี่ยเงิน SML โดยทักษิณคิดเพื่อไทยทำเนี่ย
ครับ
ก็คือทำได้ทุกเรื่อง ไม่ใช่เหมือนในอดีตที่รัฐบาลที่ผ่านมาก็บังคับให้ทำเฉพาะ โรงงานปุ๋ยเครื่องกรองน้ำไฟแสงอาทิตย์
<laughs> ฮะ พลังแสงอาทิตย์
ครับแค่นั้นแต่ว่าของเราเนี่ย
ครับผม
อนุมัติให้ทำได้ทุกเรื่อง
ครับ
ที่เป็นประโยชน์กับชาวบ้าน
พี่น้องพูดคุยกันเองนะฮะประชาคมกันเองอยากได้อะไรในท้องถิ่นก็พูดคุยกันเหรอครับ
คุยกันเลยครับว่าปีนี้จะทำศาลากลางบ้าน
ครับ
ทำเมรุเผาศพ ทำศาลาพักศพ
ครับ
ต่อน้ำประปาทำเครื่องกรองน้ำสะอาดทำปุ๋ยอินทรีย์แล้วแต่จะทำ
ครับผม ได้เลยนะฮะ
ครับขอให้ถึงมือชาวบ้าน
ครับผม
ถึงมือเกษตรกรนะครับ
ก็เนี่ยฮะกองทุน SML กองทุนหมู่บ้านนะฮะล้วนเป็นนโยบายที่เนี่ยฮะช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจท้องถิ่นนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องของอาชีพเรื่องของโอท็อปด้วยนะกลุ่มแม่บ้านล้วนแต่เป็นนโยบายที่เรียกว่าส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนนะสสฮะ
ครับครับครับ
นี่ฮะทำให้พี่น้องก็ทุกวันนี้เริ่มยิ้มได้นะ
ตอนนี้เนี่ยถึงเขาจะจนแต่เขายิ้มได้ครับ
ครับผม
แต่ก่อนนี่จนแล้วยิ้มไม่ได้
ครับ
นะครับ
<laughs> เนี่ยฮะก็มีโอกาสมากยิ่งขึ้นครับก็พี่น้องมาวันนี้ฮะมากมายทีเดียวสสฮะ
ประมาณ1,000 กว่าคนครับ
ประมาณ1,000 กว่าคนครับก็มาได้พูดคุยกันนะฮะพบเจอกันแล้วก็ได้เจอสสด้วยวันนี้ก็มีกำลังใจเป็นอย่างยิ่งครับพี่น้องครับเดี๋ยวตามไปนะครับผมจะตามภารกิจของท่านสสชูวิทย์กุยไปอีกหลายจุดครับวันนี้โอ้โหต้องบอกโปรแกรมแน่นมากครับนี่คือ เรียกว่าผู้แทนนะขวัญใจพี่น้องประชาชนจริงๆครับชาวเขต7ครับ
จะมารักไทย เช่า
ท่านผู้จัดการ ภาคผู้จัดการเขตผู้จัดการออมสิน นะครับ พร้อมทั้งสวัสดีเจ้านายสุขุสุขคนครับสวัสดีครับ แล้วต้องขอบคุณ ธนาคารออมสิน ที่ยังมีความห่วงใยพี่น้อง เอาผ้าห่มมาให้ นะครับมอบให้ผ้าห่มจากธนาคารออมสิน ตบมือให้ออมสินจังบาทเลยได้หรอ
ตอนนี้ผมตามภารกิจของท่านสสชูวิทย์กุยครับมาที่นี่ครับบ้านละเวตำบลละเวอำเภอพิบูลวังฟังสาหารนะสสครับ
ครับผม ครับผม
อยู่ท่ามกลางพี่น้องประชาชนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับครับผมที่นี่มีบุญพเวทเหรอครับสสครับ
ครับเป็นประเพณี ของชาวอีสานครับบุญพระเวท
ครับผม
นะครับคือบุญเดือนสี่
ครับ
ซึ่งเราจะแห่พระเวทเข้าเมือง
ครับผม
หลังจากฤดูทำการเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับก็ให้มีความอุดมสมบูรณ์
ครับ
ทั้งน้ำทั้งท่าและก็ข้าวปลาอุดมสมบูรณ์
ครับ
ก็ต้องขอบคุณนะครับพระเวสสันดร
ครับผม
ก็มีประเพณีครับ
ครับเป็นประเพณีพี่น้องชาวอีสานนะฮะก็เป็นอย่างนี้ทุกจังหวัดนะฮะอุบลแห่งนี้เหมือนกันนะฮะที่อำเภอพิบูลวังสาหารที่นี่นะก็จัดกันทุกๆปีนะสสครับ
ครับจัดกันทุกปีครับก็ถือให้ชาวบ้านมีความสุขสนุกสนาน
ครับ ครับผม
แล้วก็แข่งขันว่าขบวนไหนจะชนะ
เลยครับนี่ฮะมีการแข่งขันกันด้วยนะครับต้องบอกว่ามีความสนุกมีรอยยิ้มมีความสามัคคีในชุมชนด้วยนะครับสสครับ
ครับผมครับผมแต่ละหมู่แต่ละหมู่บ้านละเวมีทั้งหมด6หมู่นะครับ
ครับผม
ก็จะมี6ขบวน
ครับ
แต่ละขบวนจับได้กันไหนก็จะแต่งกันนั้นนะครับ
ครับ
แต่ละขบวนไม่เหมือนกัน
ครับนี่ฮะเป็นเสน่ห์ครับมีความสวยงามครับพี่น้องครับก็ต้องบอกว่าช่วยสืบทอดความเป็นไทยนะสืบทอดประเพณีของพี่น้องชาวอีสานนะฮะ
ครับ
ให้อยู่กันเนี่ยแหละฮะกับชุมชนนะสสครับสสวันนี้ก็มาร่วมด้วยนะฮะให้กำลังใจพี่น้องเหรอครับ
ครับ ครับ ครับครับก็ขอให้กำลังใจทุกคณะนะครับ
ครับ
ที่ได้เข้าประกวดนะครับวันนี้ถือว่าเป็นความสุขของพี่น้องก็ให้ทุกคณะนะครับ
ครับผม
ได้รับรางวัลและโชคดีทุกคณะนะครับขอบพระคุณครับ
ครับผมพี่น้องครับนี่คือภารกิจทั้งหมดนะครับของท่านสสชูวิทย์กุยพิทักษ์พรพันลบครับสสขวัญใจของพี่น้องประชาชนครับขอบคุณสสที่ร่วมรายการวันนี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับรายการตามดูผู้แทนวันนี้เวลาหมดแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ผมปฐมพงษ์ขวัญศรีครับขอลาไปพร้อมๆกับท่านสสชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบครับขอลาไปพร้อมกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตามดูผู้แทน ตามดูผู้ แทน รัก และหวงแหน ผู้แทนที่แสนดี